จับเบิ่งกันนะ โอ้ยใหญ่ครับพี่น้องเปิดพี่น้องพี่น้อง อ๋อสูงใหญ่ครับก็น่าละลูกก็น่าโอ้ยโชว์คนกันนะ
แดง
คนครับมากล้องครับตัวนี้ครับมาเบิ่งนางเอก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮามาพ้อคอกงัวงามอีกคอกหนึงครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งกันครับ ใช่ล่ะเจ้าของฟาร์มเพิ่นอยู่ไสล่ะ อ๋อนี่เด้อครับนี่ครับฟาร์มเพิ่นลุงโหลดฟาร์มนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอเบิ่งหน่วยนะครับเด้อครับ
เอาเลยครับตามสบาย
อันนี้จังไดครับนี่
วันนี้งวดน้อยครับงวดนี้งวดน้อย
งัวน้อยนะจักเดือนครับนี่ว่านี่
ประมาณอยู่6-7 เดือนประมาณ
โอ้6-7 เดือน พ่อใดครับหูจักพ่อวะ
โอ้มัน จากว่าพอไว้
อันนี้หมูจักพ่อว่าแต่ว่าก็
ตัวนั้นเขาว่าเพิ่นมีใบมาอยู่เป็นลูกที่ว่าว่าจะสิทำได้ล่ะ
ตัวนี้บ่
ครับเพิ่นเอามาเมื่อกี้
อ๋อตัวนี้ฮะตัวนี้ตัวลูกซีไว้
ใบหลอดก็มีอยู่นั่นเขาให้มาอยู่
ใบหลอดมีตัวนี้บ่รู้
ครับ
ตัวไหนเปิดครับอันนี้
เปิดทุกตัวครับ
เปิดตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ตัวขวามือนี่
เปิดเลย 39คนละมันมาต่อเอา
39เนาะเปิดเนาะตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ ซ้ำกันแหละ
39ซ้ำกันเนาะไปตัวใหม่กันนี่ครับ
ครับ ตัวนี้ก็ซีใบมีใบมีหลอดพร้อม
อ๋อตัวนี้ CY
ใบหลอดมี
งามครับเมื่อตัวนี้ก็งามครับพี่น้องครับ นี่ครับ CY เนาะตัวแม่ตัวแม่เนาะ
ครับ ตัวแม่วัดนี่
โอ้ตัวแม่ โอ้งามพี่น้องอันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สี่หา
45ต่อรองได้เนาะ
นิดหน่อย
ครับครับต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้องสนใจก็ จังมาว่ากัน
มาต่อรองหนาคอกรถ
ครับมาเบิ่งคอกเดี๋ยวผมจะพิมพ์เบอร์ไว้ละสุดท้ายครับ
ตัวนี้ก็บอกผมจะพอได้ว่า ทำปีศาจแดงไว้
อ๋อตัวนี้ท้องปีศาจแดงบ่ครับ
ครับใบหลอดนี่ประกันทองพร้อม
อันนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้ครับ
ได้130กว่า 130หายไหน
130เนาะ
บ่ได้วัดคือกัน
อ๋อ นี่ครับใครสนใจอยากสิแบบ ได้ท้องแล้วไปรุ่นบ่ต้องรุ่นวัด
ตัวทองเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อยครับตัวนี้ครับ
ประกันทอง ประกันทอง
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เปิดไป75มาต่อเอารถได้
7 ครับครับ
พร้อมส่งพร้อม
เปิด 75ความส่งเพิ่นมีรถรับส่งครับที่นี่ครับอยู่นี่ครับรถรับส่งเลยครับ บ่ต้องยากเลยครับ
ต่อรองได้เยอะพร้อม
ครับ แล้ว
ว้าวเพื่อต่อมันแหละ
โอ้แม่นี่แม่คือใหญ่แท้พี่น้อง อ๋อสูงใหญ่ครับ
ตัวนี้
อันนี้
ขอเวลาอีกจัก20 มื้อเพราะว่าต้องรอตัวทองเพราะว่าประกันกับหมอไว้มาผสมซีไว้แยกเพศไว้
อ๋อ ผสมซีไว้แยกเพศไว้
เพราะว่าผสมแพงแล้วหมอเขาประกันจนติดนะขอเวลาอีกจัก20
อ๋อ
มื้อเพื่อตรวจทองนะ
อ๋อครับ อ๋อ ท่านได้เปิดเนาะ
ท่านจะเปิดให้มันตรวจแล้วซะก่อนจังสิเปิด
ครับครับอันนี้คันผู้ใดสนใจกะเบิ่งไว้ก่อนนะ
เบิ่งไว้ก่อน
เบิ่งไว้ก่อนเดี๋ยว
แต่ว่ารอ
หลังจากนั้นแล้ว
ตรวจซะก่อน
หรือว่าหลังจากนี้20 มื้อจากที่ผมถ่ายวิดีโอไว้จังโทรหาเพิ่นก็ได้ว่ามันท้องหรือยังเนาะ
เพราะหมอมันประกันจนติดนะ
อ๋อครับ โอ้ยงัวเพิ่นมีแต่ผู้งามเนาะ
ใส่ซีไว้แยกเพศไว้ตัวนี้
งัวตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
มันสิ140อยู่บ่
โอ้ย
140ได้อยู่มั้ง
ผมว่า เกือบหักดิ
เอาละซ้ำตั้มๆนี่ละ
เอาตามๆไปก่อนเนาะ
ตั้มๆไว้ก่อน
เพื่อคนแบบแบบมันขาดมันเกิน
เปิดตั้มไปว่าผิดดอก
มันเกิน
เบาตั้มป้าไว้ว่าผิด
ว่าตัวนี้ก็สิประมาณคันมันท้องก็
ตัวนี้ทอง
ลูก สองลูกสามลูกสามนี่ท้อง
ได้ครับมัน ลูกสามข่าครับลูกสามข่า
ลูกสามค่า
ลูกสามเพราะมันผ่านมาสองลูก
นี่แล้ว สังเกตเบิ่งเขาครับสังเกตครับเหนียวงามครับนี่ขากันไงครับ
มือลึงโอ้ยไม่ต้องพูดถึง
โอ้ยงามพี่น้องสนใจ
ผลงานที่ผ่านมาชัดเจนเนี่ย
ครับ เพราะว่าลูกตัวนี้ว่ามันคักกว่าใครวะ ลูก
เขาแจกลูกไปเก่าเมื่อหาแต่ลูกมัน้
โอ ย พี่น้องสนใจเบิ่งนะครับพี่น้อง
แต่ว่า มันเป็นลูกแบบพอว่าค่อยดังหรอกมันเป็นลูกแบบยังขนาดพอสมโตสำเร็จ
อันนี้ แยกเพศพ่อใดครับ
CY096
CY เนาะ
ครับ
หมดเอกเนาะ แล้วตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ผสมไปแล้วมือวันที่8 สิงหาที่ผ่านมาแต่ว่าบ่อนตรวจทอง
อ๋อท่านตัวทองกัน
แต่ว่ายังเงียบ
บ่ขึ้นบ่อาการสัตว์บ่มีเนาะ
บ่ครับเงียบไปเลย
โอ้ตัวนี้ก็งามนะพี่น้องตัวนี้งามเหมือนกันครับ
ตัวนี้เปิดแต่85
ตัวนี้เปิด15ต่อรองได้นิดหน่อย
นิดหน่อยพร้อมตรงพร้อม
ครับโอ้พร้อมส่ง
ครับ
สำบายได้ครับเมื่อซื้องัวอยู่นี่บ่ต้องหารถยากส่งให้เลยส่งฟรีให้เลย
บ่ต้องหารถยาก
กันไกลก็ยังว่ากันอีกเทื่อนึง <laughs> ออมแอมนี่ โอ้งัวก็มีตัวงามเลย
ตัวนี้ก็ตัวนี้มันก็เพิ่งมาใหม่ตัวนี้ แม่สาวพร้อม
ไอ้ตัวใดครับตัวนี้ครับ
แม่สาวไก่ผสม
ตัวนี้จักเดือนครับใกล้ผสมกะสิ
มันผมว่าวันที่เขา2 ปีว่ามันถึง2 ปีดอก
ลูกก็น่าละลูกก็น่าโอ้ยโซ่คนกันน่ะ
แดงประเภทสีนี่
ตัวนี้ก็คักขนาดนี้กันครับพี่น้อง
รับประกันตามนี้ทุกตัวนี่
โอ้ยงัวเพิ่นงามทุกตัวเด้พี่น้อง
ตัวนี้เปิดไว้65
ตัวนี้เปิด65กะ ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะครับโอ้ยพี่น้องงัวเพิ่นงามทุกตัวเด้ครับนี่บ่แม่นต่ำๆเด้นี่
ครับ แม่สาวตัวนี้มันตัวนี้มันก็สิ140ก็สิบวกแน่ดอก
แม่สาว ครับโอ้ยงามงามงาม
เปิดไปต่ำๆไว้โหลดความสูง
พี่น้องอยากขันหางัวสาวๆจักหน่อยสิผสมกับมาเบิ่งได้เด้อครับพี่น้อง65เนาะเปิดไว้เนาะต่อรองได้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้
มันมาเบิ่งพระเอกเฮาครับตัวนี้ครับ
นี่ นางเอกนี่
นางเอกนางเอก
แม่
นางเอก นี่ครับลูกสาวขี้ดื้อนี่ตัวนี้ลึงคนครับมากล้องครับตัวนี้ครับมาเบิ่งนางเอกครับวันนี้
ตัวนี้เป็นสายเลือด SK520
โอ้ ไอ แม่สายเลือด SK บ่ครับ
ครับนี่ลูกแรกมานี่
อ๋อ นี่ลูกแรกกันวะ
ครับผสมไอ้83/3แต่ว่าบ่ได้แยกเพศตัวนี้
83/3
ว่าสสสุวิทย์
อ๋อสองไอ้นี่เนาะ
ครับแต่ว่าบ่ได้แยกเพศตัวนี้บ่ได้แยก
โอ้
มีตัวนี้เราบ่ได้แยกเพศ
ยงามไหมพี่น้อง แต่ว่าท้องแล้วมันวะตัวแล้วมันวะ
ยังว่าตัวครับว่าติดตัวพร้อมกับแม่นั่นแหละว่าติดตัวพร้อมกับแม่แดงอ่ะนะ
อ๋อ เมื่อวันไอ
ว่าติดตัวเพราะว่ามันสมไก่เคียงกันแต่ว่าบ่อนตรวจ
อ๋อ
ให้มันตรวจแล้ว
พี่น้อง
นี่เปิดในราคาที่ว่านะไว้ แต่ว่าเบิ่งเอาหนาคอไปเลยเป็นไปได้อยากให้เบิ่งหนาคอไปเลยสิ่งทุกอย่างก็บ่มีปัญหา
ครับ ง่ วงามครับพี่น้องครับ
แต่ว่าเรื่องตกเรื่องถอนนี่ประกันให้ทุกตัว มีมากมายเลยให้เลือกชมเลย
โอ้ยงาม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  แล้วตัวนั้นนะครับพอนั้นครับ
ตัวนี้เป็นงัวหูเหรอครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้ครับมีตัวเดียวงัวหูครับ
งัวหู
เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันนะงัวหูกับบางคนกับเพิ่นก็เล่นอยู่ดิ
หูแล้วก็เชื่องพร้อม ขึ้นแล้ว
นะเอาให้เบิ่งใกล้ๆครับ นี่นะพี่น้องผู้ใดมักสายหูใหญ่ๆสูงๆอ่ะโอ้ย
170 บวกตัวนี้
ผู้ใดอยากได้โครงสร้างแล้วก็ไป
ไปพัฒนาต่อ
พัฒนาต่อครับนี่ตัวนี้ก็ว่าขี้ไล่ครับ
ว่าฟัน คู่แรก
โอ้ยพี่น้อง
ฟันรุดฟันพัดคู่แรกไม่นะ
โอ้ย
เชื่อง
ผมจับเบิ่งกันนะ โอ้ยใหญ่ครับพี่น้องเปิดพี่น้อง ตัวนี้เปิดวะครับนี่
เปิดครับ
ตัวนี้เปิด
เปิด12
12เนาะ พี่น้องคันมักโครงสร้างใหญ่ๆสิไปพัฒนาต่อนี่ ใส่ได้เลยพี่น้อง
นี่ผมรอของขานี่เบิ่งดู
ครับเบิ้งครับเบิ้งเจ้าของ165ครับ กะสิเกือบ7พุ่นละไหว68 70พุ่นเอาเว้าไป65ก็แล้วกันเนาะเพื่อขาดเพื่อเหลือ โอ้ยพี่น้อง
เป็ดความใหญ่นี่ ว่าฟันเพิ่งรุดคู่แรก
โอ้ยงัวเพิ่นไหม
พร้อมผสมเลย
สรุปแล้วงัวอยู่นี่มีกี่ตัวครับตอนนี้
จักตัวแล้วเนี่ยว่าหน่อยก็3นับบ่ได้ละบาด
นับบ่ได้เนาะ เอา
ว่าหน่อยก็3 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวตัวหน่อยพอดี
งัวทั้งหมดมี10ตัวครับพี่น้องครับกับเปิดเกือบเบิดสุตัวพุ่นละก็ยังสู้ท่านได้ตรวจท้องเพิ่นก็บ่อยากเปิดปานใดนะมันบ่ชัวร์นะ
บ่ชัวร์
ครับคัน
เอาแบบตัวชัวร์
บ้านนี่เดี๋ยวผม ถามมันกัน บ้านนี่เพื่อพี่น้องสนใจครับสิติดต่อยังไงครับนี่ครับ
ติดต่อมาโหลดเบอร์ 0985712069
โอเคครับเบอร์โทร
หรือว่ามาพี่ละครับอำเภอม่วง30
ครับซื้อว่าหยังครับนี่ครับ
นะ ซื้อพิงครับ
อ๋อพอพิงฟาร์ม เนาะ
ลุงโรดฟาร์มนะครับ
ลุงโหลดฟาร์มเนาะครับใครสนใจงัวเพิ่นหรือว่า บ่สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้คือกัน
ครับมาเบิ้งได้ครับมาเบิ้ง
ก็ คันจะเห็นตัวจริงๆก็เข้ามาฟาร์มเลย
ครับมาเลือกมันจะได้เลือก
แบบ มันจังได้เลือกครับ
มักเลยก็ยังเอาบ่มักก็บ่ว่า
ครับ
บ่มักก็บ่เป็นหยังขอแต่มาชม
ครับเข้ามาเบิ่งฟาร์มเพิ่นได้ ก็ขึ้นซื้อฟาร์มหมดละมีป้ายมีหยังล่ะก็
มีรถรับส่งให้พร้อม
ครับผม
หรือว่าแล่นรถรับจ้างก็ได้
ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิขึ้นให้อีกทีนะครับในหลังๆคลิปเดี๋ยวผมสิเอาลงไว้ใต้คลิปไว้ให้ ครับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะผู้ใดมัก
ครับ
แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยครับเด้อเพื่อติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ